เพื่อนๆ เพื่อนๆ เห็นไหม เห็นอะไรไหม ไป หลายดอกเลย นี่นะคะ พี่ภาจะเก็บรวมกันไว้ก่อนนะคะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งนะคะ อันนี้รู้ว่าเป็นเห็ดผึ้ง แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร ไม่กล้า บ่ฮู้ บ่หัน บ่กล้า ไปใส่ถุงก่อนเด้อ โอ้ย หนาว เห็นอีกแล้วนะคะ เห็นอีกแล้วเพื่อนๆ มันต้องมอง มอง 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 มองดีๆ นะคะ ถึงจะเจอ เพราะว่าเนี่ย สีมันอย่างเงี้ย สีมันอย่างนี้แหละเพื่อนๆ เราต้องสงบนิ่ง เราต้องสงบนิ่งนะคะเพื่อนๆ เราถึงจะเห็น วาย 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 ตัวเอง เบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลย